สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ กินของหวานบ้างครับ น้องสมโชค จะได้โตไวๆ ครับ กินอย่างอร็ดอร่อยครับ สวัสดี FC ครับผม สบายดีกันทุกคนหรือเปล่าครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบแล้วก็ให้กำลังใจช่องพลายสมโชคนะครับ ช่วงนี้โควิดครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านครับ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ครับผม ขอบคุณคุณป้าสมพิศครับ ที่ยังคอยเป็นห่วงน้องสมโชค เป็นห่วงน้องวันดีครับ แล้วก็ถามไถ่มาตลอดครับผม ขอบคุณคุณป้ามากครับ คุณป้าใจดีมาก นี้ก็มีอ้อยมาให้น้องสมโชคด้วยครับ อ้อยกินใหญ่เลยครับ น้องวันดีวันนี้ไปไลฟ์สดนะครับ ควาญไม่มีเวลาว่างครับ เลยไม่ได้ไป ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ยังช่วยเหลือช้างตกงานครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม อากาศก็ร้อนมากครับ ตอนนี้ร้อนมากๆ โชคกินอย่างอร็ดอร่อยครับผม แต่ใบเหี่ยวหมดแล้วครับ เหลือแต่ต้นครับ กินอ้อย <coughs> ทางบ้านศาลาเขาก็ไลฟ์สดกันนะครับ ทุกวันครับผม ควาญก็ช่วงนี้ก็เตรียมที่ทำนาปรังนะครับ ทำนาปรัง แล้วก็ปลูกหญ้าให้ช้างครับ นี่เดือนนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาไปครับผม เพราะว่าขี่ช้างไปก็ต้องใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีครับผม เดินไปค่อนข้างไกลครับ ก็จะไปก็จะกลับครับ หลายอย่างก็ <coughs> ไม่ได้ไปครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะถ่ายนะครับ ก็มาลงน้องสมโชคครับ ได้กินอ้อยครับผม ได้กินอ้อยครับ ครับ ได้กินอ้อย วันนี้เอาอ้อยมาให้ครับ อร่อยไหมลูก หือ สมโชค อร่อยมากนะครับ ไม่มีอะไรมากครับผม <laughs> ลงครับ กลัว FC ลืมครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม สวัสดีครับ